พาพี่น้องมาอัปเดตหน้างานที่นี่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผม มาเบิ่งคลองไส้ไก่สำหรับที่สิปูผ้ายางครับผม ขนาดของคลองตัวนี้นะครับผม จากขอบไปถึงขอบฝั่งนู้นกว้างอยู่ที่สองเมตรครับ ความลึกนะครับผมจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับผมลงไปฮอดพื้นด้านล่างมีความลึกอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับผม นี่คือขนาดคลองที่พอเหมาะพอเจาะพอดีพอดีสำหรับพื้นที่ที่บ่เกินสามไร่เด้อครับเด้อถ้าพื้นที่ใหญ่กว่านี้สามารถขยายคลองได้นะครับผม แต่ถ้าพื้นที่เฮามันน้อยไร่หนึ่งสองไร่สามไร่ขุดส่ำนี้กำลังพอดีครับผม นี่คือคลองไส้ไก่ที่มีสโลปเหมาะสมกับอ่าดินที่สิบ่สไลด์นะครับผม ถ้าปูผ้ายางเข้าไปแล้วสิงามบักอย่างงามเลยนะครับผม ด้านล่างก็สิเป็นครับ เรียบๆแบบนี้นะครับผม นี่คือขนาดความลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผม ลึกเจ็ดสิบเซนกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับผม ยิงยาวไปตรงๆไปฮอดพุ่นเลย ก่อนจะฮอดสระก็สิมีสันแข็งนะครับผม อ่าพี่น้องสามารถเอาไปปรับใส่ได้เด้อสำหรับในพื้นที่น้อยๆน่ารักน่ารักกระทัดรัดครับผม คลองไส้ไก่แบบปูผ้ายางนะครับผม เกษตรแบบผสมผสานพื้นที่ส่ำใดก็เฮ็ดได้ ติดต่อลุงชูโชคได้ครับผม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก เก้า แปด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ